วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานจัดหางานจังหวัดขอนแก่น โดยเจ้าหน้าที่กลุ่มงานส่งเสริมการมีงานทำงานแนะแนวอาชีพ ดำเนินโครงการเตรียมความพร้อมแก่กำลังแรงงาน กิจกรรมสร้างเครือข่ายการแนะแนวอาชีพ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมี ดอกเตอร์คมสัน ชุมอภัย ผู้อำนวยการโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมประกอบไปด้วย การบรรยายหัวข้อ Lab Future ก้าวสำคัญของเทคโนโลยีใหม่สู่โลกอนาคต โดยคุณสุรีรัตน์ ทัพวาสุ การบรรยายหัวข้อ Future Work and New Skill Set ทิศทางการพัฒนาคนเพื่อการมีงานทำในอนาคต โดยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์จงรัก หงส์งาม จากคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น การอบรมเชิงปฏิบัติการหัวข้อ Career Discovery การพัฒนาระบบการแนะแนวบนพื้นฐานวิถีชีวิตใหม่ นิวนอมร การใช้เครื่องมือการแนะแนวอาชีพของกรมการจัดหางาน โดยเจ้าหน้าที่ศูนย์ตรีเทพเพื่อการจ้างงานครบวงจร ทั้งนี้เพื่อสร้างความร่วมมือและพัฒนาเครือข่ายในการดำเนินการด้านการแนะแนวอาชีพระหว่างสำนักงานจัดหางานจังหวัดขอนแก่น และหน่วยงานทางการศึกษาตลอดจนขยายเครือข่ายการแนวอาชีพให้สามารถนำองค์ความรู้ไปปรับใช้ต่อได้อย่างเหมาะสม มีครูแนะแนวเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สี่สิบเอ็ด คน